สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับผมวันนี้ไม่รู้จะจัดคอนเซปต์อะไรดีเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นแต่ละงานตาม feeling เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอยากจะขึ้นอะไรก็ขึ้นเลยแล้วกัน <laughs> มาเริ่มกันที่ออเดอร์ที่1ฮะคุณผู้ชม นี่ฮะ ก็เป็น มีดพับ อะไรสักอย่างนึงนี่แหละคุณผู้ชมโอ้โหแต่กล่องนี่ดูแบบไม่พรีเมียมเลยนะกล่องนี่เหมือนกับว่าไปผ่านสงครามโลกมาเลย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมฮะ และนี่ก็คือเป็นมีดพับนะครับตัวค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้างนะคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าด้วยดีไซน์แล้วก็ด้วยการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวดูจริงๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนี่ยผมจะบอกก่อนนะครับว่าข้อดีของเจ้าเนี่ยที่เป็นด้ามแบบ เขาเรียกว่าพอจับไปว่ามันจะรู้สึกแบบหนืดๆมือนะเพราะว่ามันจะเป็นแบบ พลาสติกไฟเบอร์ที่มีการแบบทำลวดลายให้มันหนืดมือ เนี่ยนะคุณผู้ชมเห็นไหมข้อเสียของมันก็คือฝุ่นจับแล้วทำความสะอาดยากมากนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณได้ไปเนี่ยนะผมจะเอาน้ำยาลงให้1รอบนะครับนี่คือข้อเสียของเขาก็คือมันจะฝุ่นจับง่ายและเช็ดออกยากนะฮะแต่ว่าตัวนี้ใหญ่นะใหญ่กว่าตัวทั่วๆไปนะครับจะค่อนข้างกว้างนิดนึง จะมีคลิปเหน็บสีดำให้นะฮะ และที่สำคัญก็คือตอนเปิดเนี่ยมันเปิดในลักษณะเดียวเพราะมันไม่มีระบบ flipper นะ คุณต้องง้างมันออกมาครับหน้ามีดมันเบ้อเร่อเลยโอ้โห โอ้โห หน้ามีดยางใหญ่นะฮะ คือตัวใบมีดของมันเนี่ยมันจะเป็นสีออกค่อนข้างเทา แล้วก็ในส่วนของการใช้งานจริงๆเนี่ยนะคุณผู้ชมความยาวอ่ะมันเท่าๆกับทั่วไปนะผมให้คุณดูแบบนี้ความยาวอ่ะ ป๊าบใบมีดประมาณ3นิ้วครึ่งความยาวรวมทั้งหมดประมาณ8นิ้วแต่ว่าความกว้างของเขาเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะเนี่ยนะตัวนี้มันจะหนานิดนึง นะเพราะว่ามันตัว300บาทไม่รวมส่งนะครับตัวนี้นะน่าจะแพงนิดนึง แล้ว ผมจะพูดในส่วนอื่นๆที่จำเป็นก็คือการใช้งานจริงๆของเจ้านี่เนี่ยเวลาที่เราใช้งานจับปั๊บเนี่ยนะครับด้านบนมันจะมีรอยหยักแบบนี้เวลาคุณจับไปปั๊บเนี่ยมันจะทำให้กระชับมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะกระชับมากยิ่งขึ้นตรงบริเวณตรงท้ายมันสอดเชือกหรือว่าร้อยเชือกได้ มาพร้อมกับหมุดที่แบบโคตรเยอะเลย5ตัว1 2 3 4 5ตัว พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแต่ดีนะว่าหมุดจะทำมาเป็นสีดำไม่งั้นแล้วก็ดูละลานตาแน่นอนดูรกไปเลยนะ บริเวณตัว liner lock เนี่ยก็จะมีตัว liner lock ค้ำไว้ให้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณจะรับตัวนี้300บาทไม่รวมส่งนะครับตัวค่อนข้างใหญ่เนี่ยเหล็กคุ้มๆนะสันหนาเนี่ย 3-4 มิลเลยนะครับผมค่อนข้างหนาแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะ slope ลงไป นะแต่ว่าตอนเปิดเนี่ยปัญหาคือมันไม่มี flipper เนี่ยคุณต้องง้างตรงนี้ออกมานะฮะมันก็เลยแบบทำให้การเปิดอาจจะไม่ได้คล่องตัวมากมายนักนะครับผมมีให้บริการ2ชิ้นสำหรับเจ้ามีดพับนะฮะ สำหรับมีดพับจะเรียกว่าเป็นมีดพับอะไรเนี่ย มีดพับใบใหญ่แล้วกันฮะ มีดพับใบใหญ่ใครจะรับมี2เล่ม นะเรียกง่ายๆนะผมพยายามหาคำง่ายๆมาเรียกกันเดี๋ยวเราจะได้แบบเวลาคุณมาเจอแล้วท่านเป็นอาจจะเป็นแบบบางท่านอาจจะเป็นสวอะไรเงี้ยจะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับนะฮะมีดพับใบใหญ่นะครับผมมี2เล่มเล่มมา300ไม่รวมส่งนะ ไปต่อ เดี๋ยว ขึ้นอันนี้ดีกว่าอะไรวะเนี่ย นี่คุณผู้ชม เป็น มีดพับหมาป่าใช่ไหมอันเนี้ยใช่ โอ้โห mood ดีมาก feeling ดีอยู่ในซองดูหรูหรามาเห่า เนี่ยนะจริงๆผมมี2เล่มนะแต่อันเนี้ยซองกระเจิดกระเจิงไปแล้ว <laughs> เหมือนกันเด้ลวดลายเหมือนกันนะหมาป่าโบราณนะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งซองกระเจิดกระเจิงไปไม่รู้ว่าทำไม ขนส่งทำซองซะแบบเขาเรียกว่า ยับยับเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าโอ้ เนี่ยนะเดี๋ยวดูกันแต่ว่าปกติดีนะครับสินค้าจากผมปกติดีแน่นอนไม่ต้องห่วงผมรับผิดชอบนะฮะเขาเรียกว่ารับผิดชอบยิ่งกว่าอะไรทั้งปวงนะครับกำไรยังไม่สำคัญเท่ากับจิตใจลูกค้าที่รู้สึกดีเวลาได้ไปนะครับถ้าลูกค้ารู้สึกแย่ที่ได้ไปเนี่ยคือผมต้อง support จิตใจทันทีให้รู้ว่าผมไม่ทิ้งนะผมไม่ทิ้งนะฮะ เนี่ยนะครับผมมีระบบ flipper ให้ปรับเข้าให้นี่ ถึงแม้มันจะเป็นแบบ ระบบแบบโบราณนิดนึงแต่ว่า ไม่ใช่ต้องเรียกว่าทรงมันโบราณนิดนึงแต่ว่าระบบมันใหม่นะมีระบบ flipper ให้มี Assist Open พร้อมกับตัวล็อกเป็นระบบ Liner Lock ครับแล้วเห็นอย่างนี้เป็นลวดลายแบบนูนนะครับ เนี่ยนะหมาป่าโชว์กล้าม <laughs> ติดหล่อซะแล้วหมาป่าโชว์กล้ามนะฮะ ใบมีดจะเป็นการทำลวดลายคล้ายๆกับหยดน้ำดามัสกัสนะครับแต่ว่าไม่ใช่ดามัสกัสแท้นะย้ำนะครับ จากแบรนด์บราวนิ่งงานสำเนานะฮะ นี่ อีกฝั่งหนึ่งมีคลิปเหน็บให้ จ้าบอยู่เด้อโอ้ใช้คำว่าจ้าบเลย <laughs> บ่งบอกอายุผมนะฮะลองดูนะเดี๋ยวนะผมขึ้นแบบนี้ให้แล้วก็แคปหน้าจอซะหน่อยดีกว่า เอาเป็นภาพปกไปเลยนี่นะเอาเป็นภาพปกไปเลยแล้วกัน250 บาทไม่รวมส่งครับคุณผู้ชมตัวนี้ มีให้บริการ2เล่ม เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงนะได้ไปก็เท่ดีนะผมว่าไม่ค่อยผิดหวังหรอกไอ้แนวๆเนี้ย ส่วนใหญ่ FC ได้ไปเขาก็จะบอกว่าสวยดีครับอาจารย์นะ อะไรเนี่ยเหลืออย่างละชิ้น2ชิ้น <laughs> เหลืออย่างละชิ้นเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยถ้าดีขึ้นมานี่คือ โดน FC ด่าแน่นอนนะแต่ว่ามันหาได้แค่นั้นจริงๆนะครับมาอย่างละชิ้นก็อย่างละชิ้น ดูซิเป็นเยี่ยงไรกันบ้าง อันนี้เป็นงาน Browning สำเนานะครับคุณผู้ชมแล้วพอแกะออกมาปั๊บเนี่ยด้ามไม้โอ้พระเจ้า นี่มันด้ามไม้ ค่อนข้างสวยเลย นะอันนี้ติดหรูซะแล้ว เล่มนี้ติดหรูซะแล้ว บริเวณใบมีดเนี่ยแล้วก็บริเวณตัว body เนี่ยมันจะเป็นสีเงินเงินปัดเงานะครับแต่ที่คุณเห็นมอมๆนี่คือลงน้ำยารักษาใบมีดไว้ว่าจะติดฝุ่นนิดนึงนะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบบริเวณด้ามจับที่มันมีร่องสำหรับการรับนิ้วมือไว้ด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมีดพับไซส์ใหญ่ปกตินะครับแต่รู้สึกว่ามันจะ เล็กกว่าปกตินิดนึงนะไหนลองวัดหน่อยซิว่ามันเท่าไหร่ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับนี่4 นิ้วครึ่งนะเอาก็ปกติดีนี่หว่าทำไมดูทรงมันดูเล็กๆวะเนี่ย4 นิ้วครึ่งนะครับขณะที่พับอยู่จะอยู่ที่4 นิ้วครึ่ง แล้วก็บริเวณด้ามไม้ของเขามันจะมีหมุดอยู่4ตัวด้วยนะตรงท้ายร้อยเชือกได้นะครับ นะเก็บงานมาดีบางรุ่นเนี่ยถ้าไม่เก็บงานร้อยเชือกดีๆเนี่ยนะคือปลายคมอ่ะมันจะยาวออกมาตรงร่องนี้พอดีเลยซึ่งอุตส่าห์ทำไว้ร้อยเชือกแต่พอยาวมาถึงตรงนี้ปั๊บไม่สามารถร้อยได้นี่ก็แย่เหมือนกันนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีปัญหานะครับทำงานได้ดีนะครับมีระบบ เขาเรียกว่าเป็นระบบ flipper ให้นะกดด้านหลังปั๊บ ไม่มี assist open นะต้องสะบัดข้อมือเล็กน้อยถึงจะเท่แล้วก็ดูดีนะครับผมเนี่ยนะสมมติว่าไปปั๊บ อยากจะเปิดมีดเท่ๆแบบคูลๆนะฮะสะบัดข้อมือเล็กน้อยแบบนี้ฮะ มีให้บริการ1เล่มเด้อสำหรับ DA51 เนี่ยนะครับ มีดพับ DA51 มีให้บริการ1เล่มครับสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่250 บาทไม่รวมส่งครับผมใบมีดไม่กว้างมากถ้าเทียบกับตัวแรกแล้วคนละเรื่องกันเลยตัวแรกใบมีดกว้างกว่านะครับผมแต่ก็ทรงสวยดีนะมีตัวเว้ารับมือไว้ด้วยอันนี้เจ๋งอยู่นะ ระบบ liner lock นะครับระบบ liner lock ใช้ได้ใช้ได้นะดูหรูหราอันนี้ดูหรูหรานะติดไปทางแบบติดหล่อซะแล้วอ่ะติดหรูหราซะแล้ว <laughs> โอเคฮะ ไหนๆก็ขึ้น Browning แล้ว Browning อีกสักหนึ่งกระเบื้องแล้วกันนะครับนี่ Browning งานสำเนา เปิดออกมาปั๊บโอ้โหอันนี้ทรงดีไซน์จะขายออกไหมเนี่ย <laughs> ดูดิ เขาเรียกว่ามีดที่จะขายออกไหม <laughs> มีเล่มเดียวนะโชคยังดีมีเล่มเดียวนะลักษณะของมันก็คือ มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับคุณผู้ชมที่ทางดีไซเนอร์เขาอยากจะออกไม่ใช่เขาเรียกว่า ทางผู้ออกแบบเนี่ยนะ อยากจะออกแบบมันให้มันดูแตกต่างให้มันดูมีความแบบแปลกใหม่เขาก็ต้องออกมาลองถูกไหมครับว่ามันจะเป็นที่นิยมไหมซึ่งนี่คือหนึ่งในรุ่นที่เขาออกมาลองแบบนั้นตอกด้วยหมุดทั้งหมด4จุดด้วยนะตรงนี้ประกับไม้แท้ด้านบนก็ประกับไม้แท้หันมาอีกฟากหนึ่งนะคือแบบประกับไม้แท้เช่นกัน นะพอหันมาดูฝั่งนี้แล้วมันดูโอเคอยู่นะเพราะว่าด้วยความที่ตรงคลิปเหน็บเนี่ยมันโปร่งแล้วก็เส้นสายของมันเนี่ยเหมือนกับ ทำออกมาเพื่อรองรับให้คลิปเหน็บเนี่ยดูไม่สะดุดตานะมันก็เลยดูแบบโอเคอะนะแต่พอดูเต็มๆฝั่งนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันยังไม่สวยเท่าที่ควรนะสำหรับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็ไม่มีปัญหาครับคำว่าศิลปะไม่มีขอบเขตแน่นอนบางอย่างคุณอาจจะมองว่าสวยผมอาจจะมองว่าไม่สวยบางอย่างผมอาจจะมองสวยคุณอาจจะมองไม่สวยคือมันไม่มีขอบเขตจริงๆนะอันนี้คือรสนิยมใครรสนิยมมัน แค่รู้สึกดีก็พอคุณมองแล้วรู้สึกดีก็โอเคนะฮะ ไซส์ยาวเท่ากันครับมีระบบ flipper ด้านหลังให้นะครับกดเลยมับนี่มี Assist Open ให้ด้วย จัดไปพอเปิดออกมาแล้วก็ดูยังเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่ได้ดูสวยขึ้นเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่ก็เอามาให้ดูกันเพื่อความแปลกใหม่ว่ามันก็มีเด้อมีดอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันอย่างเงี้ยนะ นี่นะ โอเคก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมระบบ liner lock นะ liner lock ก้านต่างๆสามารถกดได้นะมันก้านมันค่อนข้างยื่นมาด้านหน้าเพื่อให้แบบเอานิ้วกดได้ง่ายขึ้นนะนี่คือข้อดีของเขาพับลงมาปั๊บใส่ซองไว้ ใช้งานได้ดีเปิดเงาแล้วด้วย โอเคครับวันนี้ขึ้นมีดพับมา2วันติดเลยนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะได้ขึ้นอย่างอื่นบ้างนะ อะไรเนี่ยนี่อะไรอะบราวนิ่งประกับไม้น้ำตาลเข้มเหรอ มันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นจังไหนวะ โอ้โห ตัวใหญ่เหรอเนี่ย ตัวใหญ่เหรอ เหลือเล่มเดียวด้วยนะ สีน้ำตาลเข้มนะ แถบยังสวยเลยฮะ เนี่ยนะ ผมขายราคาถูกไหมเนี่ย อันนี้คือ ผมไปให้ดูก่อนนะ ยังไม่แน่ใจอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตัวนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมอาจจะอยู่ที่ราคา400 บาทส่งฟรีหรือถ้าเกิดว่าผมจำผิดขออภัยนะคราวที่แล้วผมขายอะไรไปวะเนี่ยแต่มันตัวใหญ่นะครับคุณถามคุณแม่ผมมานะโทรไปหาแม่ผมได้เลยนะครับมันเหลือเล่มเดียวอันนี้มันเหลือเล่มเดียวนะครับไม่ได้คิดว่าจะมาโกงราคาใดทั้งสิ้นนะครับคือมันเหลือเล่มเดียว นะแต่ถ้ามันไม่ใช่400 บาทส่งฟรีก็บอกแม่ผมได้ว่าคุณแม่อันเนี้ยมันราคาเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าคุณแม่ผมจะเป็นคนจด list ราคานะครับต้องขออภัยนะอันนี้ไม่รีวิวดีกว่าจำไม่แม่นนะแต่โอ้โหก็ดูดีเหลือเกินนะตัดใส่ belt ได้ด้วยนะโอ้โหเก็บไม่รีวิวไม่เลยจำราคาไม่ได้นะอันนี้ลืมครับตอนขึ้นมาเมื่อกี้ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีด้วยไง นะตอนก่อนขึ้นทำวิดีโอนะผมก็ไม่ได้ดูว่ามันมีเล่มนี้ด้วย เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ ป้องกันนะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าให้ราคาผิดไปกับ FC นี่คือผมจะเสียใจนะครับ โอเคไปต่อ มับ บอกแล้วว่าวันนี้จะขึ้นตาม feel อยากขึ้นอะไรก็ขึ้นนะครับงั้นขออนุญาตขึ้นอันนี้สักหน่อยแล้วกันนะ นี่ถุงแดงๆนี่ฮะ ไม่ <laughs> ล่าสุดท่านกำนันแพ้วส่งมาบอกว่าอาจารย์อันนี้ท้ายปีแล้วก็น่าจะแบบเป็นชุดนี้แหละนะฮะถ้าจะไปลอยทีก็ปีหน้านะ เดี๋ยวผมแกะก่อนฮะอันนี้มาเป็นถุง ห่ออย่างดี ป๊าบอะไรเนาะ อ๋อแท่นไม้มาแล้ว วางแบบนี้ แล้วเราก็ ปึ๊บดึงมากันแล้ว ยิงช่วงนี้อยากจะรับซามูไรมาลงเยอะๆจังเลย แต่ว่าเดี๋ยวลองก็ประมาณสักนิดนึงแล้วกัน โอ้โห โอ้อันนี้แจ๋วมาก ดูฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมถอยกล้องมานิดนึงดีกว่า นี่อันนี้เป็นแบบนี้ครับ สำหรับในส่วนของชุดนี้นะฮะผมจะขออนุญาตถือรีวิวนะ ฐานเนี่ยมันจะเป็นฐานไม้แท้ที่เขาทำออกมาเพื่อวางโดยเฉพาะนะครับคุณสามารถวางเล่มใหญ่กว่านี้ได้นะฐานไม้ตัวนี้แต่ว่าอันนี้จะยกเซตนี้ให้ เป็นเจ้าของได้ในราคา 1,900 บาทนะครับสำหรับใครจะเช่าบูชาไปเพราะถ้าเกิดคุณไปเช่าบูชาที่งานจริงๆนะครับ เขาจะรับจากที่นี่ไปนั่นแหละ ตามงานวัดนะเขาจะรับจากที่นี่ไป แล้วตอนที่เขาปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยเขาก็จะแบบเอาไป ให้คนบูชากันนะฮะอันนี้แค่ 1,900 นะแต่ถ้าไปอยู่ในงานเมื่อไหร่ปั๊บราคาอยู่ที่ประมาณ 5,900 ถึง 6,900 เล่มเท่านี้นะครับถ้าเล่มใหญ่ไม่ต้องสืบ 2-3 หมื่นเลย นะเป็นเหล็กน้ำพีนะของแท้ไม่ต้องห่วงรับประกันให้ว่ารับประกันว่าของแท้นะครับ เดี๋ยวหยิบมารีวิวสักนิดนึงแล้วกัน ในส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นทองเหลืองนะแกะลวดลาย ที่ ด้ามไม้คุณผู้ชมลองดูนะไม้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะทำไมในนั้นเป็นสีน้ำตาลเข้มวะเนี่ยในกล้องเนี่ย น้ำตาลแบบไม่ได้เข้มขนาดนี้นะ ของจริงจะสวยกว่าในกล้องเยอะเลย ถัดมาปั๊บก็จะเป็นทองเหลืองนะแล้วก็พันด้วยด้ายสีแดงตรงนี้ นะแล้วบริเวณหวายถักเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าหวายถัก ตลอดทั้งแนวให้ฝักสีดำ เนี่ยนะ ฝักสีดำ แล้วผมว่านะดูดุดันมากๆเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็จะชอบว่าอาจารย์ด้ามจับกับฝักเนี่ยอยากได้เป็นสีเดียวกันแล้วใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่แล้วฝักสีดำเลยนะไม่รู้ว่าอันที่ด้ามสีเหมือนกันมีไหมนะ ไม่แน่ใจนะครับได้เหลืออยู่2ชุดเนี่ยนะครับนะ ดึงออกมาปั๊บ เหล็กน้ำพี ของแท้รับประกันให้ 1,900 บาทนะครับส่งฟรี นี่นะครับโอ้โหพร้อมชุดไม้นี่เลย สวยดี ความยาวโดยรวมเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าน่าจะประมาณสัก15นิ้วได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูกันนะ16นิ้วนะ16นิ้ว ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณสนใจแล้วก็ 1,900 บาทครับเหลือ2ชุดนะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ถูกใจตอนนี้เดี๋ยวผมเอาไป ขึ้นเป็นวิดีโอสำหรับงานวัตถุมงคลเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยบอกเลยว่าหมดแน่นอน นะผมไม่เคยเก็บงานชุดๆนี้ไว้นานมากนะเพราะว่า สั่งมาทีไรก็หมดตลอด นะ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ รับประกันให้นะครับว่าเหล็กน้ำพีแท้แน่นอนครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ได้มาจากท่านกำนันแล้วก็ท่านกำนันเนี่ย เป็นคนที่ได้รับ เขาเรียกว่า ทำอยู่เกี่ยวกับโอท็อปแล้วก็ ในการทำเหล็กน้ำพีเนี่ยก็จะมีหน่วยงานราชการไปตรวจสอบก็เลยแบบมั่นใจได้สบายๆนะ1,900 เด้อชุดนี้เดี๋ยวผมแพ็คก่อนเนี่ยนะครับ1,900 ไปแบบนี้เลย นะ วัตถุมงคลอีกสักรายการ2รายการได้ไหม <laughs> อยากปล่อยช่วงนี้อยากปล่อยของ นี่คุณผู้ชมอันนี้นี่ โอ้โหอันนี้ลายลึกนะครับลายค่อนข้างลึก ไว้ดูนะ สำหรับตัวนี้จะเป็นฝักเทวดาฮะลายลึก แจ่มแจ๋วเลยฮะ ฝักเทวดาแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเป็น เนี่ยนะ เป็นพระอินทร์ฝัก กับเทวดานะครับเนี่ยนะ นี่ ซึ่งสวยดีนะฝักรอบนี้ลึกแล้วก็ลายชัดนะครับ เล่มนี้ลายค่อนข้างชัดนะเนี่ย ดึงออกมาปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะได้แบบนี้ไปนะครับ 1,699 นะครับใครจะรับติดต่อได้เลยฮะ ปั๊บ 1,699 อ่ะ ไปเหลือเล่มเดียวเหลือเล่มเดียว อันนี้รีบขึ้นรีบลงเพราะว่า มันไม่ใช่งานของวันนี้นะแต่เพราะว่าพอดีผมหยิบของมาน้อยเหมือนกัน หยิบของขึ้นมารีวิวน้อยก็เลยเอามาแทรกๆให้หน่อยแล้วกันนะครับ ดูเพลินๆนะฮะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะ งบน้อยๆอาจารย์งบน้อยๆอยากได้เหล็กน้ำพีไปบูชากันเป็นยังไงบ้างนี่ครับนี่ไหลดำ กับเหล็กน้ำพีตอนนี้จะเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้จะยังไม่ได้ผ่านการถลุงเหมือนกับว่าถลุงแบบเอามาขึ้นรูปนะขึ้นดาวต่างๆเนี่ย อันนี้ยังไม่ทำอย่างนั้นแต่ว่า ก็จะเป็นก้อนแบบนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไหลดำนะ ดูดีฮะดูดี สามารถใส่ได้นะครับขยายปึ๊บเลยเนี่ยแล้วคุณก็ใส่ได้เลยนะครับเนี่ยนะไม่เอาเดี๋ยวอันนี้ของคุณผู้ชมนะอย่าไปใส่ของคนอื่น <laughs> นี่นะครับนี่ดึงได้ขยายได้เยอะนะครับขยายได้เยอะ350ส่งฟรีนะครับนี่นะ350ส่งฟรีเดี๋ยวไว้ดูให้ชัดก่อน โอเค พอปรับกล้องปั๊บแล้วนะเหมือนกับไฟมันมืดลงมาเนี่ย แต่ไปเลยฮะ โอเคฮะนี่นะ ก็ประมาณนี้ครับ มีให้บริการประมาณสัก 5-6 เส้นนะ เส้นละ350ขึ้นต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมยังมีอีก รายการประมาณหนึ่งอยากจะมาพูดคุยให้ฟังด้วยนะ นี่อันนี้ ก็เป็นมีดเกี่ยวขั้วทุเรียนเหลือเล่มเดียวแล้วนะฮะ ช่วงแรกโอ้ยอดฮิตเลยใครก็อยากได้ใครก็ติดต่อมาตอนนี้ ติดแงกนะครับผม350ส่งฟรีไป มีกระดุมล็อกไว้ให้ซองอย่างดี ดึงออกมามา สวยอยู่เด้อ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะใช้อุปกรณ์ที่มันดูดีๆเข้าไร่เข้าสวนเนี่ยมันก็จะมีความเป็น professional มากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยนะ มีความเป็น professional มากยิ่งขึ้นแล้วคุณก็สามารถใช้เจ้าสิ่งนี้ในการทำมาหากินได้นะฮะเนี่ยนะ เชือกเป็นเชือกหนังนะครับ เชือกหนัง นี่เนี่ย350ครับคุณผู้ชมนะเอาไว้เกี่ยวผลไม้ต่างๆได้เลยนะ ใครที่อยากได้ ก็ติดต่อได้เลยครับ ปึ๊บ และก็เจ้านี้ คราวที่แล้วเนี่ยนะเป็นปลายโค้งที่ออกแบบเรียบเลยปลายตัดนี่แทบไม่ออกเลยฮะ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ นี่350ส่งฟรีนะครับเอ้ยไม่ได้ส่งฟรีขออภัย <laughs> ไม่เกี่ยวกับส่งฟรีนะครับวันนี้350นะครับนี่ ค่าส่ง50 บาทนะครับสำหรับ M390 ครับความแข็งอยู่ที่ 62 HRC แล้วก็ด้ามจับเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบไง ด้ามจับมันจะดูแบบไม่โดดเด่นอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็สวยอยู่นะ กระชับดีนะครับจับกระชับเลย นะครับถ้าใครจะรับเนาะก็ ราคาอยู่ที่ 350 บาทไม่รวมส่งนะครับค่าส่ง50 บาทนะครับปลายตัดเฉียงนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ21 นาทีแล้วเดี๋ยววันนี้ขอไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ยัง ไม่ได้เอาของอะไรแบบใหม่ๆเยอะแยะมากมายมาให้ดูกันนะครับก็ เพื่อความบันเทิงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากอุดหนุนสินค้านะครับเบอร์โทร 063-130-5304 ครับโทรไปก็จะเจอคุณแม่ผมรับสายนะครับไม่ต้องแปลกใจนะฮะคุณแม่ผมเอง <laughs> นะฮะก็สามารถที่จะพูดคุยกับคุณแม่ผมได้นะแม่ผมก็ค่อนข้างที่จะ มีการปรับตัวให้เข้ากับ การทำงานแล้วก็สามารถทำงานกับผมได้นะครับก็ถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งที่สามารถทำงานออนไลน์ได้นะคุณแม่ผมเนี่ย ยังมีคุณภาพอยู่นะยังใช้งานได้อยู่ <laughs> โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ